ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเอเซนต์เอ็กซ์ตร้าแคร์สูตรเข้มข้น
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ บอกเลยว่าครั้งนี้ All Star เพื่อการกุศลกันนะครับ เจอกันได้ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 กฎหมายเลข 33 นะครับ เกมนี้นะครับ เราได้เพิ่มอัตราแรงอัดเข้าไปมหาศาล เพื่อพวกคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้น ไม่อย่างนั้นป๊อปคอร์นจะกระเด็น ครั้งสุดท้ายที่เรา test กับทีมงานของเรา หูกระเด็นหลุดออกไป แต่เรามีหน่วยกู้ภัยที่เก็บหูใส่น้ำแข็งเอามาคืน เพื่อจะต่อติด นี่คือเกมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ตอบปุ๊บยิงป๊บ เครื่องมือที่อยู่ด้านหน้าของท่านคือเครื่อง Willy Auto Popper 2023 มันจะ random ไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ ไปลงที่ใครคนนั้นก็จะต้องตอบคำถาม มี choice ให้นะฮะสองอันเลือกที่ถูกต้อง ถ้าตอบช้า ยิง ถ้าตอบผิด ยิง เลพิธีกรยิง พร้อมแล้ว เริ่มครับไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเริ่มเลยเหรอ
ลงที่ใครคนนั้นเป็นคนตอบ
เรากินได้เนาะ
ไปเลยไปเลย กินได้กินได้
มาที่คุณใหม่ก่อนเลยครับคำถามนี้น่าจะง่ายถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรักสัตว์ไหม
รักค่ะ
รักมาก ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องรู้ ถามว่าแมลงอะไรเมื่อผสมพันธุ์เสร็จ จะหักอวัยวะเพศผู้ชายทิ้ง จนถึงแก่ความตายระหว่างตั๊กแตนหรือผึ้งครับ
โอ้โห
เร็วเดี๋ยวยิง
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนครับ เธอตอบมาแล้วด้วยความตกใจ เธอเลือกคำตอบที่ถูกหรือไม่ เรามาลุ้นกัน
นั่งพิงนั่งพิง
อ้าปากรอเลยอ้าปากรอเลย ขอดู ไม่เอา ไม่เอา
บอกแล้วว่าแม่เมื่อกี้ไม่ใช่เลยนะ ตกใจเกือบเด้งรับอ่ะ
คำตอบคือผึ้งนะ ส่วนตั๊กแตนตำข้าวเนี่ย เพศเมียจะกินหัวตัวผู้นะ เอากิกมา คุณว่าปลาโลมาเนี่ยมีความน่ารักยังไงบ้าง
ก็มันเชื่อง
มันเชื่อง
ขี้อ้อน
ขี้อ้อน ถามว่าอวัยวะเพศของโลมามีความพิเศษอย่างไร ระหว่างใหญ่ฉาเขานะ มีอวัยวะเพศที่มี4แฉก หรือ อวัยวะเพศสามารถหมุนได้ โอ้โห อันไหน อันไหนเลือก
รีบต่อเดี๋ยวมันระเบิด
หมุนได้
หมุนได้ครับ
หมุนได้เหรอ
ตอบถูกหรือไม่
หมุนได้เลยเหรอ
หมุนเลยเหรอ360เหรอ
ถูกต้อง สุดท้ายแล้วอวัยวะเพศที่หมุนได้ก็คือของปลาโลมา ส่วนอวัยวะเพศที่แบ่งออกเป็น4แฉกเป็นอวัยวะเพศของตัวตุ่น ชอบสัตว์ชนิดไหนครับคุณทั้งสี่
แล้วแต่วันได้ไหม
ฮะ อะไรนะ
แล้วแต่วันได้ไหมคะ
แล้วแต่วันได้ครับแอลแบบไหน
แอลได้หมดจ้าจ๋าความหวังอยู่ที่หนู
ได้หมด คิดนานนะ
เรามาให้พีคเลยมาพีคแล้วเราตอบเลยพร้อมกันค่ะหนูชอบทั้งคู่
พร้อมกันค่ะ
เกลียดหน้ามันเกลียดลิ้นอะ
เกลียดลิ้นออกมาทำไม
เฮ้ย
มาลงที่คุณเชียร์แล้ว ถ้าเกิดว่าเชียร์ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์อยากไปทำอะไรครับ
อยากไปเลี้ยงตัวตุ่นกับปลาโลมาอยากไปเลี้ยงตัวตุ่นกับปลาโลมา
ที่นั่นน่ารักมากๆตัวตุ่นและปลาโลมาถามว่ากฎหมายใดต่อไปนี้มีอยู่จริงในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระหว่าง ห้ามแก้ผ้าปีนเขาหรือห้ามแก้ผ้าต่อหน้ารูปผู้ชาย
ต่อหน้ารูปผู้ชายค่ะ
ต่อหน้ารูปผู้ชาย ทำไมคุณคิดว่าอย่างนั้นคือคุณเคยเห็นคนสวิตเขาแก้ผ้าปีนเขากันเหรอ
ไม่แต่คนเขาไปปีนเขากันไงเขาไป hiking กัน
เรามาดูกันครับคุณเชียร์จะโดนยิงหรือไม่
มาเลย รับมันไป
มาสิ ฉันไม่กลัวเธอหรอกยิงออกมาสิยิงออกไปเลยยิงออกมาสิ
แรงไหมแรงไหมเชียร์ แรงนะอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไอ้ส่วนการอันนี้เขาเป็นกฎหมายจริงห้ามแก้ผ้าปีนเขาก็คงจะมีคนปีนเขาแก้ผ้าอยู่นะแล้วก็กำลังส่องกล้องอย่างเงี้ยตกใจกันมากส่วนห้ามแก้ผ้าต่อหน้ารูปผู้ชายเป็นกฎหมายของรัฐโอไฮโอที่สหรัฐอเมริกา
แต่มันก็ไม่ควรแก้ผ้าหน้ารูปผู้หญิงและผู้ชายหรือใดๆเลยไหมในฐานะ
แต่ว่าเราก็ต้องบอกเลยบอกว่าแล้วแต่คนนะ อ้าวดงที่คุณโกศินทร์ครับเวลาคุณไปเข้าห้องน้ำแล้วมันไม่มีสายชำระกับทิชชู่เนี่ยคุณจะทำยังไงคุณโกศินทร์
โอ้โห ประสบการณ์นี้เคยโดนนะ คือคิดว่าเวลาแบบเนื้อตัวเนี่ยไปโดน อะไรเนี่ยมันจะติดถ้าเราไม่มีน้ำล้าง คือเราก็พยายามกดชักโครกหลายๆครั้ง
ให้น้ำมันเอ่อ
ให้มัน
ให้น้ำมันหมดไปก่อน
แล้วควักน้ำ
ควักขึ้นมาตี
ตี
ขึ้นมาแล้วก็ล้างก้น
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
เอาจริงๆนะเอาจริงนะ
เออ
ไม่เดี๋ยวก่อนแต่มันก็เป็น
คือกดให้อะไรมันลงไปก่อนไงให้มันเรียบร้อยก่อนไงน้ำมันไหล
แล้วทำไมถึงไม่เสียสละแบบพวกถุงเท้าหรือกางเกงในแล้วเช็ดอะพี่
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทันครับ
เพราะฉะนั้นคำถามนี้ต้องถามคุณแล้วครับว่า ในสมัยโรมันคนนิยมใช้อะไรเช็ดก้น ระหว่าง ฟองน้ำทะเล หรือสั่งข้าวโพดอันไหนครับสมัยนั้นโรมันคุณต้องรู้แน่
ไอ้ง่ายๆเลยง่ายๆเลยผมว่าน่าจะเป็นไอ้อะไร
อย่าวิเคราะห์นานเดี๋ยวมันระเบิดใจ
เอาเป็น ไอ้ตัวแรกครับ
ตัวแรกฟองน้ำทะเล
ฟองน้ำทะเลครับ
ฟองน้ำทะเลครับมาดูกันครับว่าจะยิงหรือไม่ ได้
โอ้ยเก่งอ่ะแต่มันดูหายากนะ
ในสมัยก่อนเนี่ยชาวโรมันใช้ฟองน้ำทะเลในการทำความสะอาดหลังทาย ส่วนซังข้าวโพดเนี่ยเป็นคนอเมริกันเอามาทำความสะอาดหลายๆอย่างนะครับ
ข้าวโพดเอาเม็ดข้าวโพด
ถ้านึกภาพฟองน้ำทะเลไม่ออกให้ดูตรงนี้
ไหน
นี่โอ้โหสุดยอด
เห็นหรือยัง
ไม่แล้วไม่น่าเชื่อทีมงานหาภาพตอนที่เช็ดอยู่ได้เลย ดูตรงนี้
อ้าวมาลงที่อะไรนะครับ คุณชอบไปเดินชมพิพิธภัณฑ์แนวไหนครับ เวลาไปเที่ยว
ชอบหมดเลยค่ะชอบ
งานอาร์ต
งานอาร์ตก็ได้แบบประวัติศาสตร์ก็ได้
ชอบหมดเลย
ชอบมากเลยใช่ไหม
ชอบ
ได้
เดี๋ยวก่อน อะไรวะ
นั่งลงนั่งลงอยู่เฉยๆเดี๋ยวดูแล
คำถามของคุณคือ พิพิธภัณฑ์ใดมีจริงในประเทศไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์นะไม่ใช่ไอซ์แลนด์นะไอร์แลนด์ระหว่างพิพิธภัณฑ์อวัยวะเพศชายหรือว่าพิพิธภัณฑ์อวัยวะเพศหญิงครับ
ตอบนะรีบตอบนะ
ผู้ชาย
ของผู้ชาย
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์อวัยวะเพศชายมาดูกันครับว่าป๊อปคอร์นยิงหรือไม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แล้วใส่ซะเยอะเลยบ้าแรงของแรง
โอ้ย ถูกต้อง
สวยเลย
เลอะเทอะไปหมดใครเล่นอะไรเนี่ย
ในระหว่างคุณ4คนก็ไปไอร์แลนด์เพื่อไปดูพิพิธภัณฑ์นั้นส่วนคุณ4คนไปกับผมที่ลอนดอนครับ <laughs> มีพิพิธภัณฑ์อวัยวะเพศหญิงครับแบ่งอยู่2ที่นะครับมีเลยไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างหลายคนอยากรู้ขึ้นภาพให้ดู
ไม่แต่คอยไปดูนะ
ก็ลองไปดูกันนะครับคนต่อไปครับมาลงที่คุณบีมแล้ว เรื่องนี้มันเข้าทางเขามากเลย โอ้ยถามว่าจากตำรานรลักษศาสตร์ นี่เข้าทางตาเหลือกเลยตาเหลือกเหมือนแบบทำไมง่ายอย่างนี้
เดี๋ยว ถามเขาก่อนว่าเข้าใจเขาว่านรลักษศาสตร์
นรลักษศาสตร์คือตำราดูผู้หญิง ถามว่าผู้หญิงที่ ชอบมีเซ็กรุนแรงและพิสดาร
ทำไมคำถาม
มีลักษณะอวัยวะเพศเหมือนอะไรโอ้ย
เดี๋ยวดูให้
เตาล่า
ตอบได้เลย
อันที่หนึ่ง
ดูโรคจิตอะ
เหมือนกระดองเต่า หรือสอง เหมือนเท้ากวาง เอาเป็นไงพี่
อย่างนี้เหรอ
ครับ
คุณเลือกคำตอบไหนครับ
ผมขออนุญาตเลือกว่าเหมือนเต่าครับผม
กระดองเต่า
เพราะว่าตามหลักศาสตร์จีนแล้วเนี่ยเขาให้ดูแบบว่าที่โงเ่เฮงหน้าผากและก็โหนก อันนี้
กว้างโอ้ย
เสียใจอุ้ย
โอ้แซวน้องหันไปอุ้ย
ของคุณบีมจะโดนป๊อปคอร์นหรือไม่
ไม่ใช่อ่ะ
ถูก
เป็นผู้รู้จริง
เป็นผู้รู้จริงอันนี้ก็คือมันเป็นตำราในศาสตร์เขาบอกว่าหญิงที่มีอวัยวะเพศเหมือนกระดองเต่าเป็นหญิงที่ชอบมีเพศสัมพันธ์ผิดธรรมดานะครับชอบความรุนแรงและชอบพลิกแพลงเก่ง เพราะฉะนั้น ต้องหาแบบเต่าคนต่อไปเป็นใคร
กระจ๋า
อุ้ยจ้าจ๋ามาแล้ว
เชียร์นี่พี่เองพี่เองพี่แหละ
คุณจ้าจ๋าคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือชอบวิ่งไหมครับ
อุ้ยชอบออกกำลังกายมากค่ะ
ชอบใช่ไหมครับ
ใช่ indoor
คำถามของ
โยคะ
คำถามของคุณถามว่า งานแข่งขันใดมีจริงในประเทศอังกฤษ ระหว่าง คนวิ่งแข่งกับม้า หรือ วิ่งตามหาเอเลี่ยน
โอ้ พี่บิ๊กรู้แน่เลย
เร็วเร็วเร็ว
โดนยิงนะ
ตามหาเอเลี่ยนตามหาเอเลี่ยน
ตามหาเอเลี่ยนครับ พร้อมเตรียมตัว
จ๋าไป ไป
การวิ่งการแข่งขันคนวิ่งแข่งกับม้าเนี่ยมีจัดขึ้นนะครับที่อังกฤษนะครับอันนี้ที่เมืองแลนเวิร์เวลนะฮะการแข่งขันตามหาเอเลี่ยนเป็นการวิ่งมาราธอนในรัฐเนวาดาที่สหรัฐอเมริกามันเหมือนเป็นมาราธอนแต่ก็คอนเซปต์เป็นแบบว่า
แข่งกับม้ายังไงม้ามันก็แพ้อยู่ดีป่ะคะ
ใช่ฮะไม่ว่าจะการวิ่งหรือขนาดของมันยังไงเราก็แพ้มัน อย่างหมา
confirm
มาลงที่คุณมิกแล้ว
มันน้อยไป
เชียร์
สบายสบาย
อันเนี้ยส่วนตัวผมก็ไม่รู้มันมาวนลงที่ของเขาได้ยังไงคุณคิดว่าคุณรู้จักคุณเบนซ์พรชิตาดีแค่ไหนครับ ถ้าคุณรู้จักดีนะคำถามนี้ถือว่าง่าย
ต้องได้อยู่แล้วตอบไม่ได้อย่าเรียก mickbaromvudh
ถามว่าในเพลง กินจุ๊บจิ๊บ
แน่นอน
ของเบนซ์พรชิตา มีคำว่าจิ๊บทั้งหมดกี่คำ
ร้องเลยร้องเลยร้องแล้วนับเลย
ไม่ต้องมีคำใบ้หรอก
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
มันนับมั่วแล้วไม่ใช่
กินจิ๊บจิ๊บกินจุ๊บจุ๊บ
เพื่อนไม่ได้ช่วยเขาเลยอ่ะ
มีข้อมีให้เลือกปะคะ
อะไรนะมี choice แต่ผมแค่อยากรู้ว่าเขาแม่นขนาดไหนเกิดว่ามันมีตัวเลขหนึ่งที่เขาพูดมาเนี่ย
มันเป๊ะ
ใช่
เขาจะเป็นสามีแห่งชาติเลยนะ
number one
822 ครั้ง822 ครั้ง
choice มีให้เลือกคือ16 คำหรือ20 คำครับ อุ๊ย แค่เขาคิดเงาหัวก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ตอบเลย เอาเลย
หมดเวลา
กำลังจะตอบ
16
16
16 ถูกต้องครับ
น้อยใจน้อยใจ
กำลังนับอยู่ใจเย็นๆดิ
เอาล่ะเกมนี้จบลง แล้วทีมพวกคุณตีตื้นมาแล้วนะได้มา 3 เขาตอบได้ 1 เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณตามอยู่ 19-25 เกมหน้าลุ้นแล้วนะครับข้อละ 5 คะแนนแต่พวกเขาต้องใกล้ชิดกันมากเลยนะครับกับเกมขอมือเธอหน่อย
ตอบปุ๊บยิงป๊อปเป็นเกมที่4เห็นไหมพอเราเริ่มบอกแล้วให้เขาตายใจมาก่อน3เกมให้เขานำมิกเล่นเป็นคนสุดท้ายอ่ะนึกออกป่ะผู้หญิงนี่คือได้กินป๊อปคอร์นทุกคนน่ะคือเราแบบโหอะไรก็ไม่รู้คือ สงสารไงในเพลงกินจุ๊บจิ๊บของเบนซ์มีคำว่าจิ๊บทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนั่งคำนวณแล้วว่ามันน่าจะประมาณ8ถ้าเกิดฮุก2รอบก็น่าจะประมาณ16ยังไม่ทันตอบก็เลยไม่ตอบกันแล้วกันเพราะว่าอยากกินป๊อปคอร์นให้ป๊อปคอร์นมันระเบิดเล่นใส่เราเพราะชนะแล้วไง สงสาร 3-1 โอ้